โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีมิตรรักปลากัดป่าทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เราจะมาทำน้ำเขียวกันนะ เออเราจะมาขยายหัวเชื้อน้ำเขียวนะ อันนี้เป็นสูตรที่สูตรใหม่นะเออ สูตรใหม่ก็เพิ่มอันนี้เข้ามาอาหารไก่กับ เพิ่มอาหารไก่กับอาหารปลาดุกเข้ามานะ ปกติใช้แค่สามอย่างสี่อย่างเออ แล้วส่วนผสม ก็ ขยายผมก็ขยายเป็น น้ำเขียวมาหนึ่งลิตรสองลิตรสามลิตร เกือบสี่ลิตรนะเออ ก็อามิ หนึ่งช้อน เรามาเตรียม ส่วนผสมเลยนะผมจะใส่นี่อาหารปลาดุกเล็กนะ หนึ่งช้อน อาหารไก่ ใส่ไปหนึ่งช้อน อย่างละหนึ่งช้อนนะอันนี้เป็นลำละเอียดนะ ลำตกที่เขาตกเบ็ดกันนะเออ แล้วก็ปุ๋ย อันนี้ ปุ๋ยยูเรียป่ะ เออ แต่ บางคนก็ใส่ เป็นปูนขาวนะผมไม่ได้ใส่นะปูนขาว ใส่ยูเรียกับ ปุ๋ยเสมอ ปุ๋ยสูตรเสมอนะ อย่างละหนึ่งช้อน โอเค คนให้ เข้ากันจนกว่าเขาจะละลายนะ ถ้าใส่เยอะกว่านี้ผมกลัวว่าน้ำมันจะเน่านะเออมันจะไม่เป็นน้ำเขียวให้เรานะ พอเราทำเสร็จแล้วพอน้ำเขียวแล้วเรามาทำ สารอาหารทีหลังก็ได้นะแบบเติมในน้ำเขียวนะก็จะใส่พวกสองอย่างนี้ แล้วก็อามิหนึ่งช้อนอามิไม่ต้องใส่ก็ได้นะถ้าไม่มี หมายถึงพวกส่วน ส่วนอาหารที่เราทำน้ำเขียวเสร็จแล้วนะครับ โอเคเราก็รอมา สามสิบนาทีนะให้ส่วนผสมให้ปุ๋ยอะไรละลาย ให้เข้ากันนะ แล้วก็เราจะไปผสมกับน้ำประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบลิตรนะด้วยน้ำเขียวสี่ลิตรครับ โอเคเดี๋ยวรอให้ ส่วนผสมของเราละลายหมดเดี๋ยวเจอกันตอนผสมครับ โอเคครับหลังจากที่ส่วนผสมละลายเข้ากันหมดแล้วนะ แล้วก็มาผสมน้ำเขียวกับ ผมจะผสมในถังนะประมาณยี่สิบกว่าลิตรเนี่ยถังเนี่ย โอเคผมขอเพิ่มน้ำเขียวเป็น ห้าลิตรกว่านะเพื่อจะให้มันเขียวเร็วๆนะ โอเค อันนี้ก็ เริ่มละลายแล้วปุ๋ยละลายแล้ว แล้วก็มาใส่น้ำเขียวเลยนะ ก็ เทลงไปเลยนะ ประมาณห้าลิตรกว่านะยิ่งใส่เยอะยิ่งเขียวเยอะนะหัวเชื้อน้ำเขียว เทลงไปเลย อันนี้เป็นขวดละ ห้าร้อยมิลลิลิตรนะ ขวดใหญ่นั้นลิตรครึ่ง โอเค หลังจากที่ ได้ถังใหญ่แล้วก็สามารถขยายได้เรื่อยๆนะ ก็ทำไม่ยากก็ลองทำกันดูครับ ซื้อครั้งเดียวจบเลย อันนี้เป็นอามินะ ผมจะใส่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะ นี่จะใส่ประมาณนี้นะ โอเค ปิดฝาก่อน วันนี้ก็อากาศดีนะ แดดร้อนเลยทีเดียว นี่ก็เราก็กรองเหมือนเดิมนะ แป๊บ แล้วมันเหลือก็ตัก ตักใส่หน่อยนะ โอเค เดี๋ยวถือมือเดียวก็จะลำบากแล้วนะ อืม หกละ แป๊บนึง ก็อากาศร้อนนะวันนี้ ยิ่งแดดดียิ่งจะเขียวเร็วนะ โอเค ก็ใช้มือครับบี้ ใช้มือบีบๆนะ ใช้มือบีบๆๆ ให้ละลายนะ ใช้มือขยำขยำแล้วกรองนะ อันนี้เป็นอาหารปลาดุกนะ ที่เราขยำ โอเค แล้วก็คนทุกเช้าเย็นนะครับ เพื่อไม่ให้มันตกตะกอนนะ ก็ทำไม่ยากนะ เขียวก็ประมาณ สามถึงเจ็ด วันนะ ก็สามารถใช้ได้แล้ว ก็ขยายต่อไปเรื่อยๆนะ โอเค ก็เขย่าเขย่าหน่อย ไอ้กากใหญ่ๆเราไม่เอาเหมือนเดิมนะ เอาแต่กากเล็กๆนะ อึ๊บ โอเค ไม่ต้องเอาละเอียดดี มากนะ เออ เพราะว่า เป็นสารอาหารเฉยๆ ที่สำคัญทำให้น้ำเขียวมันก็คือปุ๋ยนั่นเองนะ โอเค ก็อันนี้ก็ทิ้งนะ จากนั้นเราคนนะ มีเม็ดหนึ่ง มีอันนี้เม็ดใหญ่ไปนะ หลุดหลอด เขาเรียกหลุดหลอด เฮ้คนให้เข้ากันนะ ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้เลยนะ วันนี้ยังไม่เขียวนะ เพราะว่ามันต้อง สามถึงสี่ ห้า วันนะ ยิ่งน้ำเขียวเยอะ ยิ่งเขียวไวนะ โอเค วันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะ อย่าลืมกดไลค์ subscribe เป็นกำลังใจด้วยครับ วันนี้ บ๊ายบาย